ครับ สวัสดียามบ่ายครับ วันนี้เรายัง
สวัสดีค่ะ
อยู่ในสวน
ค่ะ
ทุเรียนโอโซนแห่งขุนเขาตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิเราอยู่นะครับผมอ่ะมาพบกับคุณพี่ครับ
ก้านยาว
ตอนนี้ฐานก้านยาวกันเต็มที่นะครับ
อันนี้ก้านยาว
ค่ะ
ก้านยาวนะคะอร่อยมาก
สุกในสวนค่ะ
อร่อย
ค่ะ
อร่อยมากเลยอันนี้ก้านยาวสุกใน
มาก อร่อยจริงๆค่ะ
จริงค่ะ
สวนนะคะ
ค่ะ
ไม่ปลอดสารพิษอร่อย
ครับ
อร่อยจริงๆ
มาก
เมื่อเมื่อเมื่อตะกี้ที่ผ่านไปเรากินหมอนทองที่เพิ่งหล่นตุ๊บจากต้นมา
ใช่ อันนี้ก็จากต้นครับนี่ก็
โคตะละ
นี่ก็จากต้น
จากต้นครับจากต้นเลยครับ
ไม่แต่ตะกี้หมอนมันหล่นตุ๊บไงแต่นี่ก็จากต้นนะคะเนี่ยโอ้โหแซ่บ
ครับ ก้านยาวโอโซนครับ
แซ่บอีหลีค่ะแซ่บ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 
คนไม่กินทุเรียนกินทุเรียนครั้งแรกอร่อยมากค่ะ
อ่าเห็นไหมอ่ะสัมภาษณ์สัมภาษณ์อันนี้มาจะจะอยู่ภูเก็ตอยู่สวนมีสวนพร้อมใช่ไหมครับ
ไม่กินค่ะ
อืม
แต่ไม่กินไม่ทาน
ไม่กินทุเรียน
มากินชัยภูมิ
ครั้งแรกในชีวิตที่กลับมากินทุเรียนบ้านเกิด
โอ้โอเค พอเห็นปลอดสารโอโซนเอาเลยต้องทานแล้วอยู่
แล้วเพื่อนเพื่อนคนเนี้ยเขายังไม่กล้ากินอ่ะ
อร่อยมาก
ไม่ได้แล้วเนาะ
เขาไปฟื้นโรงพยาบาลอ่ะ
อ่าโอ
อืม
เขากินที่อื่นอ่ะเขาจะลองดู
เพราะเหม็นไงเหม็นตลอดปฏิเสธตลอดแต่ตอนนี้หอม
อ๋อครับผม
หอมค่ะหอมเนี่ยกินหอม
หอมมาก
อ้าว
อืม
โอเคครับ ก็ได้ยินจากปากท่านพี่ๆทุกท่านแล้วเนาะโอเคครับทานแล้วอร่อยสบายใจไม่ร้อนในนะครับ ที่นี่ครับ ทานกับเหล้ากับเบียร์ได้นะครับ เฉพาะที่นี่นะครับ ที่อื่นห้ามลอกเลียนแบบนะครับผม
ค่ะ
โอเคครับ ขอยุติการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ